ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเช็คสภาพหมายนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาอ่อยนะครับวันนี้มาเคลียร์พื้นที่ครับก่อนที่จะหาจุดลง ไว้พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็สภาพบริเวณตอนนี้พอลงได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้หน่อย ใจตอนแรกอยากเข้าไปข้างในนะครับ แต่ตรงนั้นมันยังลงไม่ได้ครับยังชันอยู่ นี่ก็เอาแค่ตรงนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเคลียร์ พื้นที่ตรงนี้พอมีที่อยู่แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาลง ตรงนี้ครับผม นี่ครับ อ่ะครับท่านผู้ชมพอได้มีที่อยู่ครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ครับสภาพก็ โอเคครับพออยู่ได้ หมายสวยๆครับตรงนี้ ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาที่หมายที่มาเตรียมไว้เมื่อวานนี้ครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็น่าจะแปดโมงกว่าแล้วครับเตรียมอุปกรณ์ นี่ครับเตรียมเบ็ดไว้แล้วก็แต่ยังไม่ได้ตีนะครับ เตรียมที่อยู่หลบแดดก่อนครับวันนี้ <laughs> วันนี้ก็จุดนี้ยังไม่มีใครลงเลยนะครับวันนี้เราเป็นคนแรกที่จะมาลง แล้วก็มาเตรียมบุกเบิก จะเรียกว่าหมายใหม่ก็ได้ครับแต่บ่อเดียวกันครับ บ่อเดียวกันใช่ว่ามันจะกินทุกจุดนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาลองจุดนี้ดูว่า เหยื่อของเราที่นำมาวันนี้จะได้ผลสักแค่ไหนครับผม ไปเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ชุดแรกลงมาที่เรียบร้อยครับ ก็มี สะกิดบ้างครับ ยิบยิบยิบ <laughs> แต่ยังไม่ยังไม่กระชากครับ ไม่รู้ปลาอะไร ดูไปเรื่อยๆครับวันนี้ วันนี้น้ำสภาพน้ำนิ่งๆครับ ลมอากาศ เหมือนเริ่มจะร้อนนะครับ ก็หวังว่าจะมีปลาเข้านะครับ ว่าจะมีปลาใหญ่เข้าบ้าง คงจะไม่ใช่แต่ ปลาตะเพียนเล็กอย่างเดียวครับหมายนี้ ไปตามลุ้นกันครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมแต้มแรก ก็ยังไม่พ้นปลาตะเพียนเล็กครับ อือหือ อืม ไป สู้ต่อไปครับ อะไรวะนี่ วันนี้ดึงแรงสุดแล้วเนี่ย ตะเพียนอีกแล้วท่านผู้ชม แต่ก็ไซส์สวยขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอเค ไป ตามต่อครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น่าจะ เก้าโมงครึ่งแล้วครับ ปลาตะเพียนก็มาเรื่อยๆครับ แต่ว่าปลานิลนี่ยังไม่เจอครับผม ตอนนี้เราก็ น้ำก็นิ่งครับ เบ็ดก็นิ่งครับ เงียบ เงียบทุกอย่างครับ เหมือนสัญญาณปลาใหญ่จะเข้าครับ ไป เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับ ต้องมีมาบ้างละครับ มาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียนช่วงนี้เก็บปลาตะเพียนรอกันครับ อดใจรออีกสักครู่ครับผม อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ ปลาอะไรนะ จะหนักแล้วปลาตะเพียนเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สงสัยจะเป็นปลาตะเพียนครับกินเนิบๆกระตุกกระตุก โอ้ เจ้าเดิมเลยครับท่านผู้ชม ปลานิลก็ยังไม่เจอเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ย มา ตะเพียนก็เก็บไปก่อนครับช่วงนี้ เก็บอย่างเดียว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ได้ปลาตะเพียนเล็กมาสามสี่แต้มครับ วันนี้สิ่งที่เราคาดหวังก็น่าจะเป็น ปลานิลครับวันนี้ ได้สักตัวสองตัวหรือเปล่า ปลานิลต้องมาครับวันนี้วันนี้มา คาดหวังปลานิลมากเลยครับวันนี้ กับหมายนี้หรือโดนตะข่ายไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะ ต้องตามดูกันเรื่อยๆครับวันนี้ สู้กันเต็มที่ครับ ไป ติดจนแข็งแล้วท่านผู้ชมโอ้โหติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย ตายโอ้โหตัวแข็งเลย โอ้โห เบ็ดไม่กระตุกเลยครับ เอ้ย